นะครับท่านผู้ชมครับวันที่ 18 มกราคมของทุกปีนะครับได้ถูกกำหนดให้เป็นวันกองทัพไทยนะครับดังนั้นกำลังทหารทุกหน่วยต่างกระทำพิธีเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของอดีตวีระมหากษัตริย์และเหล่าทหารที่ได้เสียสละอย่างยิ่งใหญ่ครับ ที่ลานอเนกประสงค์กองทัพภาคที่ 2 ค่ายสุรธรรมพิทักษ์จังหวัดนครราชสีมาพลโททวัชสุขปลั่งแม่ทัพภาคที่ 2 เป็นประธานสวนสนามและถวายสัตย์ปฏิญาณต่อธงชัยเฉลิมพลของกำลังทหารหน่วยขึ้นตรงกองทัพภาคที่ 2 จำนวน 4 กรม ประกอบด้วยกรมทหารราบที่ 23 กรมทหารปืนใหญ่ที่ 3 กรมทหารช่างที่ 2 และกรมพัฒนาที่ 2 16 กองพันสวนสนาม และ 2 กองร้อยวิ่งสวนสนาม จากกองร้อยรบพิเศษ 2 และกองร้อยทหารพรานที่ 26ซึ่งกองทัพภาคที่ 2 ได้จัดพิธีขึ้นอย่างยิ่งใหญ่สมเกียรติเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของอดีตวีรมหากษัตริย์และเหล่าทหารที่ได้เสียสละชีวิตปกป้องรักษาอธิปไตยและแผ่นดินไทยให้ดำรงความเป็นชาติที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีเป็นมรดกตกทอดตราบจนทุกวันนี้